สวัสดีครับคุณผู้ชม ปังไม่หยุดจริงๆนะครับ กับสาวสวยหนุ่มหล่อคู่นี้นะครับ ยูกิไหทองคำและหนุ่มกานต์ทัศนะ หลังจากที่ปล่อยเพลงล่าสุดในเวอร์ชั่นร้องคู่ กระแสมาแรงอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปชมได้ และให้กำลังใจภายในช่อง YouTube ของหนุ่มกานต์ทัศนะได้แล้วนะครับ วันนี้ในเพลงพลักฮักนางไอ และล่าสุดทั้งคู่ได้ไปรายการด้วยกันอีกครั้งแบบแพ็คคู่ น่ารักมากเลยทีเดียวนะครับ จากโพสต์ล่าสุดใน เฟซบุ๊ก ของนายห้างประจักษ์ชัย ไหทองคำและเพจของน้องยูกิเพ็ญผกานะครับ ได้ระบุคิวงานในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก งานที่หนึ่ง บันทึกรายการดวลเพลงชิงทุนทางช่องวัน สามสิบเอ็ด งานที่สอง โรงเหล้าชมจันทร์ หัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คราวนี้นะครับ มาแบบแพ็คคู่ มีเพลงคู่ได้เซอร์ไพรส์ เอฟ ซี แฟนคลับอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม ส่วนจะออกอากาศวันไหนนั้น รออัปเดตอีกครั้ง เอฟ ซี ของสาวสวยหนุ่มหล่อห้ามพลาดเลยทีเดียว รอติดตามได้ในรายการดวลเพลงชิงทุน เร็วๆนี้นะครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ